เราจะมาพูดถึงสิ่งมหัศจรรย์ที่สามารถเปลี่ยนชีวิตคุณได้อย่างไม่น่าเชื่อ กับ The หนึ่งเปอร์เซ็นต์ Rule กฎเหล็กแห่งการพัฒนาตนเองที่จะทำให้คุณก้าวหน้าไปตลอดกาล คุณรู้หรือไม่ทำไมบางคนถึงประสบความสำเร็จได้อย่างต่อเนื่อง คำตอบอยู่ที่การปรับปรุงตัวเองทีละนิดๆนั่นเองคลิปนี้ ผมมีแนวคิดนี้มาจากหนังสือสองเล่มที่โด่งดังมาก นั่นคือ Atomic Habits ของเจมส์เคลียร์ คือนิสัยเล็กๆ หรือ Atomic Habits คลีเปรียบเทียบการสร้างนิสัยที่ดีกับการสร้างอะตอม ซึ่งเป็นหน่วยที่เล็กที่สุด แต่เป็นส่วนประกอบสำคัญของโมเลกุลที่ใหญ่ขึ้น การเปลี่ยนแปลงเล็กๆ น้อยๆ ที่ดูเหมือนไม่มีนัยสำคัญในตอนแรก เมื่อทำซ้ำอย่างต่อเนื่อง จะนำไปสู่ผลลัพธ์ที่ยิ่งใหญ่ในระยะยาว การเปลี่ยนแปลงทีละน้อยคลีเน้นย้ำว่า การพัฒนาตัวเองไม่ใช่เรื่องของการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ แต่เป็นการปรับปรุงเล็ก น้อย หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ทุกวัน ซึ่งเมื่อเวลาผ่านไปจะส่งผลลัพธ์ที่น่าทึ่ง ต่อมาการเน้นที่ระบบไม่ใช่เป้าหมาย แทนที่จะมุ่งเน้นไปที่เป้าหมายสุดท้ายเพียงอย่างเดียว หนังสือเล่มนี้สนับสนุนให้สร้างระบบหรือกระบวนการที่นำไปสู่เป้าหมายนั้น การมีระบบที่ดี จะช่วยให้เราก้าวหน้าอย่างต่อเนื่อง แม้ว่าเป้าหมายอาจจะยังไม่สำเร็จในทันที และการปรับเปลี่ยนสภาพแวดล้อม สภาพแวดล้อมมีบทบาทสำคัญในการกำหนดพฤติกรรมของเรา การปรับเปลี่ยน สภาพแวดล้อมให้เอื้อต่อการสร้างนิสัยที่ดี และขัดขวางนิสัยที่ไม่ดี เป็นอีกหนึ่งกลยุทธ์สำคัญที่หนังสือเล่มนี้แนะนำ และไคเซินแนวคิดการปรับปรุงอย่างต่อเนื่องจากญี่ปุ่น ไคเซินเป็นคำภาษาญี่ปุ่นที่แปลว่าการเปลี่ยนแปลงให้ดีขึ้น หรือการปรับปรุงอย่างต่อเนื่อง เป็นแนวคิดและปรัชญาที่หยั่งรากลึกในวัฒนธรรมการทำงานของญี่ปุ่น โดยเฉพาะอย่างยิ่งในภาคอุตสาหกรรมและการจัดการ หลักการสำคัญของไคเซินคือการปรับปรุงเล็กๆ น้อยๆ อย่างสม่ำเสมอ หัวใจสำคัญของไคเซินคือการมุ่งเน้นไปที่การเปลี่ยนแปลงทีละน้อย แต่เกิดขึ้นอย่างต่อเนื่องในทุกระดับของการพัฒนา แทนที่จะรอการเปลี่ยนแปลง ครั้ง ใหญ่หรือนวัตกรรมที่ก้าวกระโดด ไคเซินไม่ใช่แค่เทคนิค แต่เป็นปรัชญาที่ต้องอาศัยความมุ่งมั่นและการมีส่วนร่วมของทุกคน เพื่อสร้างวัฒนธรรมแห่งการปรับปรุงอย่างไม่หยุดยั้ง สรุป เน้นแต่เรื่องสำคัญมาให้คุณเริ่มพัฒนาตัวเองได้ง่ายๆ พร้อมเคล็ดลับที่จะทำให้ไม่ล้มเลิกกลางทางในช่วงท้ายคลิปวิดีโอด้วยครับ และจะทำให้คุณประสบความสำเร็จได้อย่างรวดเร็วมีชีวิตอิสรภาพในแบบที่คุณต้องการ พลังของการเปลี่ยนแปลงทีละ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เส้นทางแห่งพลังทวีคูณสมการแห่งความสำเร็จ หากคุณพัฒนาตัวเอง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ต่อวัน ใน หนึ่ง ปีคุณจะพัฒนาขึ้น สามสิบเจ็ด เท่า ใน สอง ปีคุณจะแตกต่างจากเดิมราวกับคนละคน จิตวิทยาแห่งความก้าวหน้าเป็นกลไกทางประสาทวิทยา สมองเราสร้าง Neural Plasticity การทำซ้ำสร้างไมอลินชีเส้นทางประสาทยิ่งใช้ยิ่งแข็งแรง กลยุทธ์การสร้างนิสัย การเปลี่ยนแปลงทีละ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นี้มีเพียง ห้า ขั้นตอนง่ายๆ หนึ่ง เริ่มจากเรื่องเล็กๆ สอง ทำซ้ำอย่างสม่ำเสมอ สาม มีบันทึกความก้าวหน้า สี่ ปรับสภาพแวดล้อม สร้างระบบสนับสนุน ข้อควรระวังเพราะหลายคน มักติดกับดักและมักพลาด ดังนั้น อย่าคาดหวังมากเกินไป ความสม่ำเสมอสำคัญกว่าความสมบูรณ์ ให้อภัยตัวเองเมื่อล้มเหลว เรียนรู้จากความผิดพลาดเป็นประสบการณ์ และนำมาปรับปรุงครั้งต่อไป เครื่องมือสนับสนุนหรือแหล่งเรียนรู้และพัฒนา อาจจะมาจากการเรียนออนไลน์ คอร์ส การอ่านหนังสือพัฒนาตนเอง การฟังพอดแคสต์แรงบันดาลใจ เข้ากลุ่มคอมมูนิตี้นักพัฒนาตนเอง นึกภาพว่าคุณพัฒนาตัวเองวันละ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เล็กๆ น้อยๆ จะเกิดอะไรขึ้น ตัวอย่างบุคคลระดับโลกสองท่าน คนแรกอีลอน มัสก์ ช่วงเริ่มต้นชีวิตของเขาเกิดที่เมืองพรีทอเรียประเทศแอฟริกาใต้ เป็นเด็กที่ถูกรังแกและมีปัญหาทางสังคม เริ่มเขียนโปรแกรมคอมพิวเตอร์ด้วยตัวเองตอนอายุ สิบสอง ปี เขาพัฒนาการทีละน้อย จากการเรียนรู้และพัฒนาทักษะ การเขียนโปรแกรมเริ่มจากเขียนเกมง่ายๆ Blasta ขายโค้ดเกมในราคา ห้าร้อย ดอลลาร์ และพัฒนาทักษะการเขียนโปรแกรมอย่างต่อเนื่อง การเรียนรู้ข้ามสาขาของเขาทำให้เขาเข้าเรียนฟิสิกส์และเศรษฐศาสตร์ที่มหาวิทยาลัย โดยอ่านหนังสือวันละ สองถึงสาม ชั่วโมง และยังเรียนรู้จากผู้เชี่ยวชาญหลากหลายสาขา เขาเริ่มสร้างบริษัทของตัวเอง สิบสอง เป็นธุรกิจแผนที่ออนไลน์แรก ต่อมา PayPal ปฏิวัติระบบการชำระเงินออนไลน์ ต่อมา SpaceX ท้าทายอุตสาหกรรมอวกาศ และ Tesla นำเทคโนโลยียานยนต์ไฟฟ้า กลยุทธ์การพัฒนาตนเอง ของเขาคือการเรียนรู้จากความล้มเหลวทุ่มเทเวลากับการอ่านและศึกษา คิดแบบ First Principles กล้าเสี่ยงและทดลอง คนที่สอง สตีฟ จ็อบส์ ช่วงเริ่มต้นชีวิตของสตีฟเกิดในครอบครัวชนชั้นกลางลาออกจากมหาวิทยาลัยเนื่องจากไม่ชอบระบบการศึกษา เริ่มสร้าง Apple ในโรงรถของพ่อ พัฒนาการทีละน้อยจากการเรียนรู้และนวัตกรรม การเรียนการออกแบบตัวอักษร ศึกษาสุนทรียศาสตร์ ใส่ใจรายละเอียดเล็กๆ น้อยๆ ด้านเทคโนโลยี เขาเรียน รู้ อิเล็กทรอนิกส์ด้วยตนเอง ทดลองสร้างเครื่องคอมพิวเตอร์ พัฒนา ยู ไอ ยู เอ็กซ์ ที่เป็นมิตรกับผู้ใช้ ฝึกการบริหารเรียนรู้จากความผิดพลาด ถูกไล่ออกจากบริษัทตัวเองในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบห้า กลับมาสร้าง Apple ใหม่อย่างยิ่งใหญ่ จากกลยุทธ์การพัฒนาตนเอง มีวินัยในการฝึกฝนเชื่อในวิสัยทัศน์ของตนเอง เรียนรู้จากทุกประสบการณ์ไม่ยอมแพ้ต่ออุปสรรค สิ่งที่เราเรียนรู้จากทั้งสองท่านนี้ คือเขาทั้งสองมีการพัฒนาตนเองทีละน้อย สำคัญกว่าการกระโดดครั้งใหญ่ ความล้มเหลวคือโอกาสในการเรียนรู้ การอ่านและแสวงหาความรู้เป็นกุญแจสำคัญ และความมุ่งมั่นและวินัยนำไปสู่ความสำเร็จ คุณจะเริ่มพัฒนาตัวเองทีละ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ได้อย่างไรบ้าง ผมมี ห้า ขั้นตอนสู่การพัฒนาตัวเอง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เส้นทางสู่ความสำเร็จ ขั้นตอนที่ หนึ่ง กำหนดเป้าหมายที่ชัดเจน หลัก การกำหนดเป้าหมายต้องเฉพาะเจาะจงวัดผลได้ มีกรอบระยะเวลา ตัวอย่างเป้าหมายที่ดีเช่นลดน้ำหนัก ห้า กิโลภายใน สาม เดือน เรียนภาษาอังกฤษให้สื่อสารได้ภายใน หก เดือน สร้างรายได้เพิ่ม สองหมื่น บาทต่อเดือน เทคนิคการตั้งเป้าหมาย เขียนเป้าหมายลงกระดาษแบ่งเป้าหมายใหญ่ออกเป็นเป้าหมายเล็ก ทำเป้าหมายให้เป็นรูปธรรมที่สุด ขั้นตอนที่สอง สร้างนิสัยเล็กๆ หลักการสร้างนิสัยให้เริ่มจากสิ่งเล็กที่ทำได้ง่าย สามารถทำซ้ำอย่างสม่ำเสมอและเชื่อมโยงกับนิสัยเดิมที่มี กลยุทธ์การสร้างนิสัย โดยใช้กฎ สอง นาที เริ่มต้นด้วยกิจกรรมที่ใช้เวลาไม่เกิน สอง นาที เพื่อลดอุปสรรคในการเริ่มต้นทำให้เกิดนิสัยง่ายและน่าดึงดูด ตัวอย่าง เช่นการออกกำลังกาย เริ่มจาก ห้า นาทีต่อวัน เอาชุดออกกำลังกายไว้ใกล้มือ เลือกกิจกรรมที่ชอบ ขั้นตอนที่สาม บันทึกความก้าวหน้าเลือกเครื่องมือติดตามความก้าวหน้าที่คุณสามารถใช้ได้ เช่น สมุดบันทึกประจำวันแอปพลิเคชันติดตามเป้าหมายกราฟแสดงพัฒนาการเทคนิคการบันทึก บันทึกทันทีหลังทำกิจกรรมอย่าพลัดวัน บันทึกทั้งความสำเร็จและอุปสรรคโดยไม่โกหกตัวเอง และทบทวนบันทึกทุกสัปดาห์ตัวอย่างการบันทึกที่ดีเช่นเวลาที่ใช้ในกิจกรรม ความรู้สึกหลังทำกิจกรรม อุปสรรคที่พบ ขั้นตอนที่สี่ ปรับสภาพแวดล้อม กลยุทธ์การปรับสภาพแวดล้อม ช่วยลดสิ่งเบี่ยงเบนความสนใจ จัดพื้นที่ให้เอื้อต่อเป้าหมาย และสร้างบรรยากาศสนับสนุนให้อยากทำ เทคนิค การจัดสภาพแวดล้อม เช่นจัดโต๊ะทำงานให้เป็นระเบียบ เตรียมอุปกรณ์ล่วงหน้าแยกพื้นที่ทำงานและพักผ่อนอย่างชัดเจน ตัวอย่างเช่นซ่อนโทรศัพท์ขณะอ่านหนังสือ เตรียมอุปกรณ์ออกกำลังกายไว้ล่วงหน้าจัดมุมอ่านหนังสือสบายตา ขั้นตอนที่ ห้า มีความอดทนและสม่ำเสมอ หลักการสร้างความอดทนคุณต้องยอมรับความล้มเหลว และเรียนรู้จากข้อผิดพลาดให้มุ่งเน้นกระบวนการมากกว่าผลลัพธ์เทคนิคสร้างความสม่ำเสมอ การตั้งเป้าหมายต่ำแต่ทำทุกวัน ให้รางวัลตัวเองเมื่อทำสำเร็จอย่าพึงพอใจกับความสำเร็จเพียงครั้งเดียวกลยุทธ์การสร้างแรงจูงใจให้ตัวเองสม่ำเสมอ สร้างชุมชนสนับสนุน แชร์ความก้าวหน้ากับผู้อื่นอ่านประวัติบุคคลสำเร็จเพื่อเป็นแรงบันดาลใจให้ตัวเองความสำเร็จเกิดจากก้าวเล็กๆที่คุณทำทุกวัน ต่อไปนี้คือโบนัสพิเศษเคล็ดลับที่จะทำให้คุณพัฒนาตัวเองได้ง่ายและไม่ล้มเลิกไปซะก่อน โดยใช้เครื่องมือการพัฒนาตัวเองจากแอปพลิเคชันที่สามารถดาวน์โหลด App Store สำหรับ iOS Google Play Store สำหรับ Android และเวอร์ชัน Desktop แอปแรก Habitica แอปพลิเคชันเปลี่ยนการทำงานให้เป็นเกม วิธีใช้งานง่ายมากครับ โดยการทำงานและสร้างนิสัยเหมือนเล่นเกม อาร์ พี จี ตั้งเป้าหมายและงานประจำวันได้รับคะแนนและอัพเลเวลเมื่อทำงานสำเร็จ ข้อดีกระตุ้นแรงจูงใจด้วยระบบ gamification เห็นความก้าวหน้าอย่างเป็นรูปธรรม สร้างแรงบันดาลใจในการทำงาน เคล็ดลับการใช้งาน หนึ่ง เริ่มด้วยเป้าหมายง่ายๆ สอง สร้างตัวละครที่ชอบ สาม แบ่งงานเป็นสเต็ปเล็กๆ แอปที่ สอง Forest สร้าง สมาธิและผลิตภาพวิธีใช้งานให้ตั้งเวลาในการทำงานปลูกต้นไม้เสมือนจริงขณะทำงานหากออกจากแอปก่อนเวลาต้นไม้จะตาย ข้อดีช่วยลดการใช้โทรศัพท์สร้างสมาธิในการทำงานเห็นความก้าวหน้าผ่านป่าที่เติบโต เคล็ดลับการใช้งาน หนึ่ง เริ่มจาก ยี่สิบห้า นาทีก่อน สอง ค่อยๆ เพิ่มเวลา สาม สร้างรางวัลพิเศษให้ตัวเอง แอปที่ สาม Notion พื้นที่จัดการความคิดและโปรเจกต์วิธีใช้งานให้จดบันทึกวางแผนโปรเจกต์สร้างฐานข้อมูลส่วนตัวติดตามเป้าหมาย ข้อดียืดหยุ่นสูงปรับแต่งได้ตามต้องการเชื่อมโยงข้อมูลง่าย เคล็ดลับการใช้งาน หนึ่ง เริ่มจากเทมเพลตสำเร็จรูป สอง สร้างระบบที่เหมาะกับตัวเอง สาม จัดหมวดหมู่ข้อมูลชัดเจน เคล็ดลับการเลือกใช้แอปพลิเคชันให้คุณเลือกแอปที่เหมาะสมกับคุณเริ่มจากการทดลองใช้ฟรีก่อน เลือกตามสไตล์การทำงานของตัวเองไม่ต้องใช้ทุกแอป เลือกแอปที่ชอบ หนึ่ง หรือ สอง แอปและผมขอเตือนให้คุณควรระวังว่าอย่าติดกับการใช้แอป แอป เป็นแค่เครื่องมือไม่ใช่คำตอบสุดท้าย สำคัญที่ความตั้งใจและการปฏิบัตินะครับ เครื่องมือดีๆ มีไว้ใช้แต่ความสำเร็จอยู่ที่ตัวคุณ พร้อมจะเริ่มการเปลี่ยนแปลงชีวิตแล้วหรือยังครับ ความสำเร็จไม่ได้เกิดจากการกระโดดครั้งใหญ่ แต่เกิดจากการปรับปรุงทีละเล็กทีละน้อย ถ้าชอบเนื้อหานี้อย่าลืมกด subscribe กดไลค์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับคอมเมนต์คุยกับผมได้นะครับ ยินดีอยากคุยกับคุณมาก แล้วอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อติดตาม คอนเทนต์ดีๆ แบบนี้ต่อไปนะครับ